สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง สอนวินัยผ้า การอธิษฐานผ้าครอง
การอธิษฐานผ้า อธิษฐานในทางพระวินัย คือการตั้งเอาไว้ หรือตั้งใจกำหนดเอาไว้ เช่น การได้ผ้ามาผืนหนึ่ง เราจะต้องอธิษฐานตั้งใจว่าจะใช้เป็นผ้าอะไร เช่น เป็นสังฆาติ เป็นสบง หรือเป็นจีวร เป็นต้น โดยสามารถอธิษฐานได้อย่างละหนึ่งผืนเท่านั้น ยกเว้นผ้าบริขารโจละและผ้าเช็ดหน้า ซึ่งสามารถอธิษฐานได้มากกว่าหนึ่งผืน โดยหลังจากได้ทำการพินทุผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกรณีผ้าใหม่ หรือต้องการอธิษฐานผ้าครอง การอธิษฐานผ้าทำได้โดย ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำอธิษฐานผ้า พร้อมกับใช้มือลูบผ้าวนไปทางขวาสามครั้ง เช่น การอธิษฐานผ้าสังฆติว่าดังนี้ อิมัง สังฆาติง อธิษฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง สังฆาติง อธิษฐามิ ตติยัมปิ อิมัง สังฆาติง อธิษฐามิ เมื่อต้องการที่จะอธิษฐานบริขารอื่นๆ ให้เปลี่ยนคำว่า สังฆาติง ไปตามชนิดของบริขาร อุตราสังฆัง ผ้าอุตราสงฆ์คือจีวร อันตรวาสกัง ผ้าอันตรวาสก คือสบง นิสีทนัง คืออาสนะ ปัตตัง คือบาตร ปริขาระโจลัง คือผ้าบริขาร ผ้าเล็กผ้าน้อย มุขปุญชะนโจลัง คือผ้าเช็ดหน้า วัดสิกสาติกัง คือผ้าอาบน้ำฝน สำหรับผ้าบริขารโจละและผ้าเช็ดหน้า ถ้าหากอธิษฐานตั้งแต่สองผืนขึ้นไป ให้เปลี่ยนอิมังเป็นอิมานิ และอังท้ายคำศัพท์เป็นอานิ เช่น อิมานิปริขาระโจลานิอธิษฐามิ ทุติยัมปิอิมานิปริขาระโจลานิอธิษฐามิ ตาติยัมปิอิมานิปริขาระโจลานิอธิษฐามิ การถอนอธิษฐาน ผ้าอธิษฐานเหล่านี้หากจะเปลี่ยนใหม่ให้ถอนอธิษฐานโดยเปลี่ยนคำว่าสังฆาติงไปตามชนิดของบริขารนั้นๆด้วยคำว่า อิมังสังฆาติงปัจจุทธรามิ ทุติยัมปิ อิมังสังฆาติงปัจจุทธรามิ ตติยัมปิอิมังสังฆาติงปัจจุทธรามิ